เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่ไหนดีครับ บนเขากอบนะครับ วันนี้มาเที่ยวครับวันนี้มานั่งเรือนะครับ ถ้ำเลเขากอบนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมาก มี นักพญาหงส์ยืนอยู่ด้วย ครับ โอ้สวยงามปะ ไปแล้วนะครับ ถ้ำเรือ ถ้ำเรือ ก็มีบล็อกด้วยนะครับ ก็จะมีพรีเซนเตอร์นะครับ นี่โปรแกรมของเที่ยวครับถ้ำชมถ้ำเขากอบนะครับ ข้อที่1ครับจุดขายตั๋ว2ก็นั่งเรือ3ทางเข้า ถ้ำ3ก็ทางเข้าข้ามครับ4ก็ไปดูหินย้อยนะครับ5จะมีสวยงามมากครับ ห้องเจ้าสาวก็มีนะครับ5แล้วก็มาที่6นะครับ หินตาหินยาย ห้องที่7ครับ ห้องสนุกกับท้องช้างครับ เหมือนท้องช้างเลย นะครับ ห้องที่8ห้องที่9ครับนี่คือความหมายของสัญลักษณ์นะครับ ที่ต้องติดต่อพนักงานได้
มึงไปเนี่ยกูแรกไอ้นี่ ปากไอ้นี่
กาแฟวันนี้มาเที่ยวถ้ำเขากอบเป็นไงมั่ง ชอบไหมเอาไม่บอกเพื่อนเหรอ บางกอกฟารี ก็จะมีห้องขายตั๋วนะครับจำหน่ายตั๋ว ก็จะมี สถานที่ห้วยยอดนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ครับ ประมาณ3 กิโลครับนั่งได้ไม่เกิน5 คนนะครับ มีปัญหาท่องเที่ยวติดต่อได้การท่องเที่ยว นะครับ ครับกรุ๊ปทัวร์มาประมาณ300 กว่าคนนะครับทยอยเข้าไปที่ ตอนนี้ขึ้นอยู่บริเวณท่าเรือนะครับ โบ๊ทไพ